Don't stop. We against the clock. Go. Don't stop. We against the clock. Head held high to the north. Run up on me, you can get scorched. Big dogs jumping on the porch. Clock ticking, leave it on the field, on the court. Do this for fun and for sport. Team going long and you coming up short. Crossed up, make them touch the source.
สวัสดีค่ะ พบกับเซลแจนคนเดิมเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ด้านหลังของน้องแจนวันนี้พบกับ Isuzu D-Max สีหวานหวานสีชมพูนะคะ สีสวยมากๆ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงซินะคะ คันนี้นะคะปี 2016 ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,900 ซีซีนะคะ มีเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ กับชุดแม็กยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255 55 R18 นะคะ แล้วก็เป็นชุดแม็กเวล 6 ก้านหล่อๆ แบบนี้ใหม่ทั้ง 4 เส้นยกชุดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Highlander ตัวสูงนะคะ เปิดแคปแต่ว่าเรามาโหลดจัดทรงให้นะคะ เป็นยีราฟแคะ ลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจติดต่อน้องแจนได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่าตามได้ทางเพจเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพร เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่และส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ